น้องกินอะไร น้องกินอะไร กินอะไร ถามคือ อ๋อ กินเส้นเหรอ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ต้องเลี้ยงเยอะต่อไปสิ จับมัน
โอ้โห ถ้วยใหญ่จังเลย ป๊า
จับก็มีในตู้
ด บุ้ย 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 เสียงดูด
กินปลาแดกบ่ เอาปลาแดกบ่
ไปอาบน้ำ
ปลาแดกบ่
บุ้ย
อันนี้ต้มมื้อเช้านี่บ่ต้องกินนะ
เอาบ่
บ่ เหม็น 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 ไม่เอา
มันเหม็น ไม่เอา เด็กกินไม่ได้
ตักอันเดียวไปย่าย
เอาผู้ใดเอาหางปลามาให้เนี่ย
ซดอีก ซดอีกเร็ว
มันยากที่บ่ยืดมาเอาเนี่ย
ซดอีก
นั่งบ่ล่ะกล้องน่ะ
ยัง
กินเส้นนำบ่
ว่าสิเอากล้องใหญ่มา ตาบ่ทันกินเลย จกเอา
ว่าเบิ่ง
อยู่ไปเข้าไปหายายแปร เข้ามานั่งนี่ก่อน
เอาท้องปาก เออ เท่ากันโลด มื้ออื่นเช้ายายแปรกันนี้นี่จาก นอนนำเราเด้อมื้อแลง
เอาเมียมื้ออื่นสิ
ไม่พอคุย